ผลแข่งรอบคัดเลือกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า รอบ สี่สิบแปด คนนะครับ ประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่าจะมีใครบ้างครับที่ผ่านเข้ารอบไปเล่นที่ Crucible Theatre ผลแข่งมีดังนี้นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ อาลีคาร์เตอร์ เอาชนะเฮอกัวเชียง สิบต่อห้า เฟรม โฮเซนวาฟีอี เอาชนะหวังยู่เฉิน สิบต่อสี่ เฟรม พังจุนซู เอาชนะเจมี่โจนส์ สิบต่อหก เฟรม ฟานเฉินยี่ เอาชนะไมเคิลโฮล สิบต่อสี่ เฟรม โจโอคอนเนอร์ เอาชนะแจ็คสันเพจ สิบต่อเจ็ด เฟรม เลยเพ่ยฟาน เอาชนะเกาหยาง ต้องบอกว่าคู่นี้ดวลกันจนถึงเฟรมตัดสินนะครับ แล้วเป็นทางเลยเป้ยฟานนะครับ เบียดเอาชนะไปได้ สิบต่อเก้า เฟรม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ ที่ดวลกันถึงเฟรมตัดสินนะครับ คู่ของวิเจอและแมทธิวสตีเวนนะครับ แต่สุดท้ายเป็นทางวิเจอนะครับ ที่คว้าชัยในเฟรมตัดสินไปได้ สิบต่อเก้า เฟรม แมทธิวเซลต้องบอกว่าโอ้โหโหดจริงๆนะครับ คู่นี้ผลัดกันนำผลัดกันตามและเป็นทางจิมมี่โรเบิร์ตสันนะครับ ขึ้นแท่นก่อนด้วยนะครับ แต่มาโดนทีเด็ดแมทธิวเซลครับกดช่วงท้ายเกมนะครับ สี่ เฟรมรวดเข้าป้ายครับ สิบต่อเก้า เฟรม แล้วก็ได้ครบทั้งหมด สิบหก คนแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะผ่านเข้ารอบ main draw นะครับ หรือรอบ สามสิบสอง คนนะครับ ที่จะไปพบกับตัวยืน top สิบหก ผู้เล่นที่ผ่านเข้ารอบทั้งหมดมีดังนี้นะครับ ฟานเชนยี่ โจโอคอนเนอร์ เจ้าชินทง แซกซัวตี้ วีเจอ อาลีคาเตอร์ เบนโบลาสตัน แดนนี่เวลส์ เลยเพ่ยฟาน โฮเซนวาฟีอี คริสเวกลิน ไรอันเดย์ ผางจุนซู เดวิดกิลเบิร์ต โฉเยลง แมทธิวเซล แล้วจะหยุดพักนะครับ สอง วันนะครับ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด นะครับ จะกลับมาอีกทีคือวันที่ สิบเก้า นะครับ จะเป็นรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายผลจับฉลากใครจะเจอกับใครนะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ แจ็คสันเพจ รับชมสนุกเกอร์ให้สนุก ดูสนุกเกอร์ให้เป็นกีฬา สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ